สวัสดีปีใหม่ปีขาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าก็ขอให้อเจ้าทุกๆคนมีความสุขอึตปือนัง
ขอให้อเจ้าสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความต๊าชความจึ้ง มีรอยยิ้มอรุ่มเจาะตลอดปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนๆพรหมลิขิตทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ครับผม
คิดอะไรก็สมหวังทุกอย่างค่ะ
ครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ปีเสือแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนดีๆ งานดีๆ รักดีๆ เลยนะครับ ยังไงก็ติดตามชมพวกเราจากพรหมลิขิตด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็ยังไงรอนิดนึงนะคะ พวกเรากำลังเร่งถ่ายทำอย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับ มีความสุขมากๆครับ
ค่ะ
โอเคเลย
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสัน